นอนไม่หลับอย่าเพิ่งรีบกินยา ถ้ายังไม่ได้แก้ ห้า เทคนิคนี้ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ ผมหมอซีนะครับ จะมาแชร์ความรู้ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ ห้า เทคนิคที่ช่วยทำให้นอนหลับสบายขึ้น หนึ่ง ปรับร่างกายให้ผ่อนคลายก่อนเข้านอน หนึ่ง ชั่วโมง ฟังเพลงสบายๆ อ่านหนังสือ สวดมนต์ หรือว่านั่งสมาธิ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอนนะครับ งดแสงไฟกระตุ้นดวงตา งดเล่นมือถือ เล่นคอมพิวเตอร์ ดูทีวี ใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอภาวะนอนไม่หลับ ปรับร่างกายก่อนเข้านอนยังไง อย่าลืมย้อนกลับไปดูกันนะครับ หมออธิบายรายละเอียดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สอง จัดสิ่งแวดล้อมในห้องนอน เวลานอนควรปิดไฟในห้องนอนให้มืดสนิท ไม่มีเสียงรบกวน ไม่มีกลิ่นเหม็นรบกวนในห้องนอน อาจใช้กลิ่นอโรมาช่วยผ่อนคลายในห้องนอนได้ อุณหภูมิในห้องนอนควรจะพอดี ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไป และการทำความสะอาดในห้องนอนสำคัญมาก โดยเฉพาะคนที่แพ้ไรฝุ่น สาม แช่น้ำอุ่นก่อนเข้านอนช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ สี่ ไม่ทานมื้อเย็นหนักๆ เช่นบุฟเฟ่ต์ หรือทานเนื้อสัตว์มากๆ หรือดื่มแอลกอฮอล์ เพราะจะทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนัก จะทำให้หลับยากขึ้น แต่ก็ไม่ควรปล่อยให้หิวก่อนเข้านอนนะครับ ถ้ารู้สึกหิว ควรจะทานอะไรเบาๆ เช่นกล้วยสักครึ่งลูก หรือว่าดื่มชาคาโมไมล์ จะช่วยให้นอนหลับสบายขึ้นนะครับ ห้า ควรตื่นมาสัมผัสแดดในช่วงเช้า การออกกำลังกายเบาๆเป็นประจำ จะช่วยทำให้วงจรการนอนหลับดีขึ้นนะครับ ใครได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมอนะครับ หมอจะทำวิดีโอความรู้อื่นๆเพิ่มเติมให้อีกนะครับ และฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ